สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงพิมพ์เขียวการเทรดที่ดังมาก ๆ อันนึงเลยนะครับ นั่นก็คือ Swing School ของคูลแมกี้ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในตลาดที่มันวุ่นวายซะเหลือเกินเนี่ย จะเป็นยังไงถ้าเรามีพิมพ์เขียว มีแผนที่ชัดๆ เลยว่าต้องมองหาอะไร แล้วพอเจอแล้วต้องทำยังไงต่อ นี่เลยครับ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ และนี่เลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ พิมพ์เขียว Swing School ของคุณลามากี้ที่สรุปมาให้ในภาพเดียวเลย อินโฟกราฟิกอันเนี้ยนะครับ มันเหมือนกับแผนที่ขุมทรัพย์สำหรับเทรดเดอร์เลยก็ว่าได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันทีละส่วนเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย พิมพ์เขียวของเทรดเดอร์ เรามาเริ่มเจาะลึกที่กลยุทธ์แรกกันเลยดีกว่าครับ มาถึงรูปแบบแรกที่ถือว่าเป็นเหมือนท่าไม้ตายหลักเลยนะครับ นั่นก็คือ the breakout หรือที่หลายคนจะรู้จักกันในชื่อ high tide flag ครับผม ถ้าจะให้อธิบายแบบง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือสัญญาณที่บอกว่าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาแรงมากแล้ว แล้วตอนนี้กำลังเหมือนกับพักหายใจ แต่เป็นการพักแบบมีทรงนะครับ ก่อนที่จะรวบรวมพลังแล้วระเบิดขึ้นไปต่ออีกรอบหนึ่งครับ ลำดับเหตุการณ์ของรูปแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือมันจะเริ่มจากที่ราคาพุ่งขึ้นมาแรงๆเลย แล้วจากนั้นก็จะพักตัวในกรอบแคบๆ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือตอนที่volume มันแห้งเหือดลงไปครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเป็นสัญญาณว่าคนที่อยากจะขายเนี่ยขายออกไปหมดแล้ว เหลือแต่คนซื้อที่ยังมั่นใจถืออยู่ นี่มันเหมือนกับความสงบก่อนพายุจะมาเลยครับ แล้วพอราคามันทะลุกรอบขึ้นไปได้ปุ๊บ พร้อมกับ volume ที่กลับมา นั่นแหละครับ คือสัญญาณเข้าซื้อที่ชัดเจนมากๆ อ่ะ กลับมาดูที่อินโฟกราฟิกของเราอีกทีนะครับ ลองมองไปที่มุมซ้ายบนเลย จะเห็นภาพของรูปแบบ High Tide Flag ได้แบบชัดๆ เลยเห็นไหมครับ ตั้งแต่ตอนที่มันวิ่งขึ้นมา แล้วก็การสร้างฐานที่ค่อยๆ ยกตัวสูงขึ้น และสุดท้ายคือจุด breakout ที่สวยงามมากๆ ครับ ตรงนี้แหละครับ คือรายละเอียดที่บอกได้เลยว่า ใครเป็นมือโปร ใครเป็นมือใหม่ การเคลื่อนไหวแบบขั้นบันได กับการบีบตัวที่แคบลงเรื่อยๆ เนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าฝั่งซื้อคุมเกมได้หมดแล้ว ส่วน V D U หรือ volume ที่แห้งลงไปเนี่ย มันก็เหมือนการ confirm ครั้งสุดท้ายว่า เอาล่ะ ถึงเวลาที่ต้องจับตาดูแบบไม่ให้คลาดสายตาแล้วครับ โอเค ในขณะที่ breakout เนี่ย เป็นการเล่นตามโมเมนตัมที่มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ รูปแบบต่อไปที่เราจะดูกันเนี่ย มันคือการเข้าไปจับจุดเริ่มต้นของโมเมนตัมระลอกใหม่เลย ที่มันมีปัจจัยพื้นฐานมาขับเคลื่อน นั่นก็คือ episodic pivot ครับ หัวใจหลักของรูปแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกราฟเทคนิคอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของข่าวเลย มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบริษัท อาจจะเป็นผลประกอบการที่ดีแบบถล่มทลาย หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แบบพลิกเกมไปเลย แล้วตลาดก็ตอบรับแบบรุนแรงมากๆครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจมานานมาก อยู่เงียบๆมาตลอด แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มีข่าวใหญ่ออกมา เปรี้ยงทำให้ราคาเปิดกระโดดขึ้นไปสูงลิ่ว พร้อมกับ volume การซื้อขายที่แบบทะลักเข้ามาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ทีนี้จุดสำคัญก็คือการเข้าซื้อเมื่อราคามันสามารถยืนเหนือ แล้วก็ทะลุจุดสูงสุดของช่วงเปิดตลาดไปได้นั่นเองครับ ลองดูที่มุมขวาบนของอินโฟกราฟิกเรานะครับ นี่แหละครับ คือภาพที่แสดงให้เห็น Episodic Pivot ได้แบบสมบูรณ์แบบเลย จะเห็นเลยว่ามีช่วงที่ซบเซา แล้วจากนั้นก็มีแท่งเทียนสีเขียวแท่งใหญ่เบ้อเริ่ม พร้อมกับ volume มหาศาลที่พุ่งขึ้นมา โอ้โห นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดตัดสินที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ หนึ่ง. ต้องมีstory หรือมีข่าวมารองรับ สอง. ราคามันต้องไม่ถอยกลับลงมาต่ำกว่าจุดสูงสุดในช่วงเปิดตลาดเด็ดขาด และ สาม. มันต้องเป็นลักษณะที่เรียกว่าเปิดโดดแล้วไปต่อ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า gap and go นั่นแหละครับ หมายความว่าพลังซื้อต้องแข็งแกร่งจริง ๆ แข็งแกร่งพอที่จะดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก ไม่ใช่แบบเปิดโดดแล้วก็หมดแรง แผ่วลง อันนั้นไม่ใช่ค่ะ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง จากที่ดูฝั่งซื้อมาตลอด คราวนี้เรามาดูรูปแบบการเทรดฝั่งขาย หรือว่าการ short sell กันบ้างนะครับ นี่คือรูปแบบที่เรียกว่า parabolic short ซึ่งมันก็คือกลยุทธ์สวนเทรนด์สำหรับหุ้นที่วิ่งขึ้นไปไกลไกลเกินไปครับ แนวคิดเบื้องหลังมันง่ายมาก ๆ เลยครับ ก็คือมันไม่มีอะไรที่ขึ้นเป็นเส้นตรงได้ตลอดไปหรอกครับ พอหุ้นตัวหนึ่งมันวิ่งขึ้นแบบบ้าคลั่ง จนกราฟมันชันเหมือนพาราโบลา ในที่สุดมันก็จะหมดแรง แล้วก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรง ซึ่งจังหวะนั้นล่ะครับ คือโอกาสของเรา สิ่งที่เราทำก็คือเรารอครับ รอจนกว่าไอการขึ้นแบบพาราโบลานั้นน่ะ มันจะเริ่มแสดงอาการหมดแรง สัญญาณแรกเลยก็คือ การที่ราคาแตก หรือว่าหลุดแนวรับระยะสั้นลงมา นั่นคือจังหวะที่เราจะเข้า short เลย โดยมีเป้าหมายก็คือการที่ราคามันจะวิ่งกลับไปหาเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ซึ่งมันก็เหมือนกับค่าเฉลี่ยหรือบ้านตามธรรมชาติของมันนั่นแหละครับ ในภาพรวมของเรานะครับ คราวนี้ให้ดูที่มุมซ้ายล่าง จะเห็นภาพการวิ่งขึ้นที่แบบชันมากๆของราคา แล้วจากนั้นก็มีรอยร้าวแรกที่ราคาเริ่มหักหัวลงอย่างรวดเร็ว ภาพนี้มันแสดงให้เห็นถึงจุดเข้าแล้วก็เป้าหมายได้ชัดเจนมากเลยครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของรูปแบบนี้เลยนะครับ คือความอดทน ย้ำเลยนะครับว่าคือความอดทน เราไม่ได้เข้าไป short ตอนที่มันกำลังวิ่งขึ้นแรงๆนะครับ อันตรายมาก แต่เรารอรอจนกว่ามันจะแสดงสัญญาณของการหมดแรงออกมาให้เห็นชัดๆ และก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงสูง แต่ถ้ามาถูกทางเมื่อไหร่แล้วก็ผลตอบแทนก็สูงตามไปด้วยเหมือนกัน เอาละครับ เราได้เห็นรูปแบบการเข้าเทรดที่ยอดเยี่ยมไปแล้วทั้ง สาม แบบ แต่เชื่อไหมครับว่า ส่วนที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นส่วนต่อไปนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราต้องมีครับ ประโยคนี้คือความจริงที่สุดเลยครับ รูปแบบที่ดีจะไร้ประโยชน์ ถ้าไม่มีกฎที่ดี เพราะว่าต่อให้เราเจอรูปแบบการเทรดที่สวยงามแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่มีวินัย ไม่มีแผนการจัดการความเสี่ยงที่ดีพอ สุดท้ายก็อาจจะจบลงด้วยการขาดทุนได้อยู่ดีครับ นี่คือกรอบการจัดการการเทรดที่แบบฉลาดมากๆเลยนะครับ พอเรามีกำไรปุ๊บ ให้แบ่งขายออกมาก่อนเลย เพื่อล็อกกำไรไว้ส่วนหนึ่ง จากนั้นเลื่อนจุดตัดขาดทุนมาที่ต้นทุนของเรา ตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเกมเลย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเล่นด้วยเงินของตลาดแล้ว ไม้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่มีทางขาดทุนแล้ว ทีนี้เราก็สามารถปล่อยให้กำไรมันวิ่งไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีความเครียดเลยครับ และสุดท้ายนะครับ นี่คือหลักการสำคัญที่ครอบคลุมทุกอย่างเลย หนึ่ง. เลือกเทรดหุ้นที่มีความผันผวนสูงหน่อย เพราะนั่นคือที่ที่มีโอกาสซ่อนอยู่ สอง. มองหาหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันที่กำลังร้อนแรง เพราะกระแสมันจะช่วยพยุงเรือทุกลำให้ลอยขึ้นไปได้ สาม. ถ้าภาพรวมตลาดมันไม่ดี การอยู่เฉยๆ ถือเงินสด คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความอดทนครับ ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปหัวใจของจิตวิทยาการเทรดได้ดีที่สุดเลยครับ ถือเงินสด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รอจับคลื่นลูกใหญ่ งานส่วนใหญ่ของเทรดเดอร์มันไม่ใช่การเทรดนะครับ แต่คือการรอรอจังหวะที่ดีที่สุด รอคลื่นลูกใหญ่ แล้วค่อยโต้คลื่นลูกนั้นไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พิมพ์เขียวอันเนี้ยมันเหมือนกับให้แผนที่กับเรา มันบอกว่าเราควรมองหาอะไร แต่ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ มันขึ้นอยู่กับการลงมือปฏิบัติ การมีวินัย และการจัดการกับจิตใจของตัวเราเอง เพราะว่าแผนที่ดีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ แต่การลงมือทำอย่างมีวินัย นั่นแหละครับ คือทุกสิ่งทุกอย่าง